อันนี้กดอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย กดอะไรอ่ะ วัด โอ้ละโอ้ละโอ้ละเอาดิ ใครวะ ลบกระจกก่อนจะเอ่ยเลมอน ไข่นอ ทำไรพ่อหนุ่มCCTV มันมีนะ โอ้ มันมี CCTV ด้วยเหรอบ้าเอ้ยถ้าอย่างงั้นต้องตำรวจไปขี่เล่นซะหน่อยอะว่าแต่แก พอดีสอนอะไรได้เปล่าพอดีฉันงัดไปแล้วมันขึ้นเลขอะฉันไม่รู้ต้องกดปุ่มไหนอะ เขาได้ยินหรือเปล่าวะ ได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะโอ้ล่ะ
何？お前はもう死んでいる。
เอ้าไอ้เหี้ยตำรวจ กูไปละ อ๋อ โทษทีอ่ะผมไม่อยากรู้แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเป็นตำรวจไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า อุ้ยเดินแอคกันนั่นแหละ
Run.
วิ่งสิรอเหี้ยอะไรเราไว้แล้ว กูไปแล้ว อยู่ลงรถแล้ว
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยมันมาแต่ตรงไหนวะ โอ้ยโอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว เอ้าอ๋อทางนี้เหรอโทษที โอ้โอเคโอเคเข้าใจแล้ว โอ้โทษทีเออ ผมนี่ผม ตาไม่ค่อยดีอะใส่แว่นดำอ่ะ <laughs> อย่าให้มีครั้งที่สาม